ต่อไปคือว่าผมเห็นอันนี้แล้วก็มีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคประชาชนว่ามันมีกรณีที่ผมเนี่ยร้องหลายเรื่องของกรรมาธิการที่ใช้งบประมาณของกรรมาธิการแต่ทุกคนผมไม่ทราบว่ามีพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ที่ไม่ใช่พรรคประชาชน มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกว่าอาศัยงบประมาณแผ่นดินมาทำและหาเสียงให้กับพรรคประชาชน เรื่องนี้คนหลายคนสนใจผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำผมทำให้ประชาชนทุกคนนะครับว่า เรารักประเทศไทย เรารักทหารไทยเราจะต้องทำอย่างไรให้ พาณิชย์ที่คุณว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศที่แท้จริงทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็นเป็น paper ที่ดีแต่มันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนิดเดียวว่า ข้อมูลทั้งหมดรายงานอยู่ในมติไหนที่มีการเปิดเผยได้ถ้าหากไม่มีแต่ละคนมันมีหลายเรื่องที่มีความเท็จอยู่ผมจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ ผมอยากทราบว่าตอนนี้ที่พูดเนี่ยพูดในนามกรรมาธิการพูดในนามบุคคลผมจะได้ฟ้องบุคคลครับ
อ๋อครับ
ฮัลโหล
ได้ครับ
คืออย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในสภานะครับ ไม่ว่าในกรรมาธิการหรือว่าในนามบุคคลก็ ไม่มีสิทธิ์คุ้มกันเหมือนกันนะครับพูดในเวทีนี้ดังนั้นพวกเราทุกคนพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นบุคคลหรืออะไรก็ได้ครับคือพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราและเราพร้อม ที่จะรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองครับขอบคุณครับ
มีท่านอื่นตอบประเด็นอื่นไหม
สิ่งที่เราพูดในวันนี้ ตัวเลขทั้งหมดมีเอกสารอ้างอิง ไม่ว่าเราจะพูดในนามส่วนบุคคลหรือในนามกรรมาธิการก็แล้วแต่เรารับผิดชอบสิ่งที่เราพูด นะคะเอกสารที่เสนอในกรรมาธิการวิสามัญที่ศึกษาธุรกิจกองทัพนั้นเป็นเอกสารที่เปิดเผยได้ ถือว่าหน่วยงานทั้งหลายแหล่ให้เอกสารกับกรรมาธิการแล้วนะคะ เอกสารที่ในในที่ประชุมกรรมาธิการเป็นที่เปิดเผยได้ยกเว้นแต่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดซึ่งจริงเขาไม่เปิดเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดตัวเลขเท่านั้นเองมันก็จะเป็นเอกสารที่แบบว่างๆไม่มีอะไร นะคะคราวนี้ถ้าคุณจะฟ้องเนี่ยนะคะดิฉันอยากฝากว่าขอให้ฟ้องว่าตัวเลขตัวไหนข้อมูลตัวไหนที่ไม่เป็นความจริง อย่าฟ้องด้วยข้อหาว่าทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะมันก็ยิ่งทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงหนักเข้าไปอีกนะคะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเดินไมค์ให้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราอยู่กันมาเป็นเวลายาวนานแล้วเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าขอดูมือได้ไหมคะ มีประเด็นมีคำโอ้เยอะมาก งั้นจะขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะว่าเนื่องจากมีหลายมือเนาะ แล้วก็อยากจะให้ได้แสดงความคิดเห็นได้พูดกันทุกท่านนะคะ ขอความร่วมมือกระชับนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ช่วยแนะนำตัวเองเล็กน้อยนะคะ เป็นใครมาจากที่ไหนยังไง แล้วก็เชิญประเด็นคำถาม สั้นๆค่ะ เชิญทีมงานช่วยเดินไมค์ให้ได้ไหมคะ เริ่มจากท่านนี้เลยได้ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวดิฉันไล่ไปทางนี้เนาะ ฉันเดินไปลงไปเลย เสื้อสีฟ้าค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมณทีสิริธรรมวัฒน์นะครับเป็นสมาชิกพรรคประชาชนตลอดชีพนะครับ โอเคก็ขอบคุณครับทีนี้ผมในตอนอายุปีนี้สี่สิบหกตอนอายุยี่สิบห้าผมสมัครทหารเกณฑ์สมัครจริงๆเข้าไปฝึกเพื่ออยากรู้จักชีวิต สิ่งหนึ่งที่พอดีผมเห็นอันนี้และอยากขอให้ทางพี่ๆกรรมาธิการเข้าไปทำงานคือผมเห็นหนึ่งปัญหาคือว่าทหารเกณฑ์หลังจากฝึกเสร็จเนี่ยด้วยความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยสองเดือน ผมอยู่อีกสี่เดือนที่เหลือเนี่ยผมว่างงานมากเลย ว่างงานผมทำอะไรรู้ไหมครับดายหญ้า ซ่อมบ้านผู้พัน รดน้ำต้นไม้แล้วเวลารดไม่ได้รดธรรมดานะฮะผมต้องลัดจากคลองแล้วก็แบบเหมือนรถดับเพลิงนะฮะลากไป ผมมองว่ามันไม่ใช่ความผิดแต่มันเป็นแกลบบางอย่างที่เหมือนกับทำไมมันไม่มีอะไรทำได้ขนาดนั้น ทหารสามารถฝึกในแบบที่เป็นระดับ up level ปรับทุนเป็นนาวิกโยธินจากพลทหารให้เพิ่มเลเวลบางอย่างให้เพิ่ม skill ขึ้นหรืออะไรบางอย่างสักอย่าง แต่พอเป็นพลทหารตอนผมพลทหารจบป.ตรีนะฮะสมัครหกเดือนกลายเป็นว่างมากมันเลยทำให้ gap นั้นหายไปผมเลยคิดว่า gap นั้นอาจจะมีส่วนทำให้เกิดสิ่งที่ท่านเชตวันบอกว่าต้องไปทำอาชีพอื่นๆปลูกผัก อะไรหรือเปล่ายกเว้นพอวิกฤตปุ๊บช่วยน้ำท่วมใช่ไหมฮะก็อยากขอเนี่ยครับท่านพี่ๆทางคณะกรรมาธิการลองดูว่าเราพัฒนาแล้วด้วยลูปแล้วแล้วถ้าเกิดอาชีพทหารที่คนที่สมัครใจเข้ามาเนี่ยต้องการทำเต็มที่เนี่ยทำยังไงให้ในช่วงที่เขาอยู่อยู่ในค่ายที่เหลือได้ใช้พลังเต็มที่ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กระชับด้วยค่ะท่านถัดไปขอดูคุณพี่เสื้อสีแดงเนาะคุณพี่ใส่แว่นด้านหน้านะคะท่านด้านหลังเมื่อกี้ยกมือค้างไว้นะคะ เชิญค่ะ
มีอยู่แค่ทั้งหมดสองข้อครับ ขอแนะนำชื่อครับ ชื่อเซนนะครับ เป็น พวกคนพิการออทิสติกครับ อยากจะถามมีสองคำถามว่า มีคำที่เห็นหนึ่งกับคำถามอยู่ว่า ไอ้มีมีจากของคุณ ของคุณอะไรนะ ของคุณจิรัตน์มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกก็คือกางเกงในสีเทาที่มียี่ห้อว่า อาร์ ที เอ ครับ ตอนนี้เจ๊งไปแล้วครับ ข้อที่สอง มันมี ไอ โอ ทหาร มารบกวนทั้ง เฟซบุ๊ก ผมและก็ ไอ จี ผมเพียบเลยครับ ทำอย่างไรที่ จะกำจัดพวก ไอ โอ ทหารทิ้งไปจากสังคมไทยนี้ครับ จะทำได้หรือเปล่าว่าส่งเอาทหาร ไอ โอ ที่สมัครพรรคพวกที่รักประชาธิปไตยไปถล่ม ไอ โอ ทหารที่เป็นพวก พวกที่มันอวยพวกรัฐบาล ทหารได้หรือเปล่าครับ และข้อที่สามทำอย่างไรที่พวกที่ อวย รัฐประหารทหารเนี่ย เป็นพวกสนับสนุนพวกนี้ทำอย่างไรให้ จำเข้าคุกได้ครับขอบคุณมากครับมีแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทันกวินรัฐวัฒน์อังกูลนะครับ ก็เป็นคนที่ร้องเรียนคุณจิรัตน์แหละ แล้วก็อาจารย์หลายคนจะรู้จัก มีหลายเรื่องต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ทำข้อมูลมา แล้วก็เห็นด้วยกับหลายเรื่องเรื่องของสวัสดิการของพี่น้องทหาร ทราบคุณจิรัตน์รับเรื่องร้องเรียนต่างๆอยู่ แล้วผมก็เห็นด้วยกับพี่น้องทหารทั้งสองคนที่เสียชีวิต และถ้าผมสามารถเข้าไปช่วยอะไรในกรณีของการดูแลน้องๆทหารได้ผมยินดีนะครับ เราไม่ได้มีอะไรต่อกัน แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นต่างกันเราก็ดำเนินการไป มีเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจกองทัพอันหนึ่งก็คือว่าสดสี่สิบสาม กรณีของการซื้อขายสดสี่สิบสาม ผมไม่อ้างอิงถึงคุณจิรัตน์นะครับ แต่คิดว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนก็สนใจว่า เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร กรณีที่คุณบอกว่า เสียค่าปรับที่ศาลแล้วกลับมาจับใบแดงใบดำต่างๆเนี่ยมีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริง เราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ผมไม่ต้องการฟื้นฝอยหันตะเข็บ แต่อยากจะรู้ว่าเกิดเหตุเหล่านี้ที่เกิดจากประสบการณ์ของคุณในฐานะที่เป็นโฆษกกรรมาธิการนี้จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ต่อไปคือว่าผมเห็นอันนี้แล้วก็มีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคประชาชนว่า มันมีกรณีที่ผมเนี่ยร้องหลายเรื่องของกรรมาธิการที่ใช้งบประมาณของกรรมาธิการ แต่ทุกคนผมไม่ทราบว่ามีพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ที่ไม่ใช่พรรคประชาชน มันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกว่าอาศัยงบประมาณแผ่นดินมาทำและหาเสียงให้กับพรรคประชาชน เรื่องนี้คนหลายคนสนใจ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำผมทำให้ประชาชนทุกคนนะครับว่า เรารักประเทศไทย เรารักทหารไทย เราจะต้องทำอย่างไรให้ พาณิชย์ที่คุณว่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศที่แท้จริง ผมเห็นเบื้องต้นที่คุณขออนุญาตนิดเดียวนะครับ คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่าการใช้กองทัพธุรกิจพาณิชย์มันไม่ได้ส่งผลกระทบไปจนถึงพี่น้องที่เป็นพลทหารจริงๆ แต่ผมเห็น Presentation เนี่ยครับอาจจะต้องมองต่อไปว่า เหตุของการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพคือเรื่องอะไร ต้องระบุปัญหาก่อน เมื่อมีปัญหาแล้วที่ผมเห็นคือแฟกต์คือข้อมูล แต่ข้อมูลต่อไปคือความคิดเห็นที่เมื่อกี้คุณธนาธรบอกผมยังเห็นไม่เห็นเลยว่าถ่ายโอนไปที่ไหน แล้วจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่พี่น้องพลทหารอย่างไร เพราะโจทย์ที่คุณวางเอาไว้จากการเปิดของคุณวิโรจน์มีเรื่องนี้ที่จุดประเด็นขึ้นมา แต่ผมไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สุดท้ายครับ ทั้งหมดนี้ผมเห็นว่าเป็นเป็น paper ที่ดี แต่มันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนิดเดียวว่า ข้อมูลทั้งหมดรายงานอยู่ในมติไหนที่มีการเปิดเผยได้ ถ้าหากไม่มีแต่ละคนมันมีหลายเรื่องที่มีความเท็จอยู่ ผมจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีอีกท่านหนึ่งด้านหลังที่ยกมือเมื่อสักครู่อะค่ะ รบกวนทีมงานด้วยนะคะ
เออผมพศวีนะฮะเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ นะครับ เออวันนี้เนี่ยที่ได้มีโอกาสมาร่วมเนี่ย รู้สึกว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยดีมาก แต่ผมอยากจะเรียนถามว่า เราจะทำยังไง ถึงจะข้อมูลอันเนี้ยไปสู่ ในกระบวนการของ ประชาชนโดยวงกว้าง เพราะว่าโดย ในส่วนของท่านกรรมาธิการหรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าผู้ฟังในห้องนี้หรือว่าทาง ไลฟ์สดนะครับ ก็คงได้รับรู้ แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ ถึงอยากจะให้พวกเราช่วย คิดที่ว่า เราจะถ่ายทอด เอ่อเนื้อหา การพูดคุยวันนี้ไปสู่วงกว้าง เพื่อให้มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นเอกภาพนะครับ ในส่วนของประชาชนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มีความเห็นคำถามเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยไหมคะก่อนที่ดิฉันจะกลับมาที่วิทยากร ถ้าไม่มีเพิ่มเติมดิฉันกลับมาที่วิทยากรก่อนนะคะแล้วก็ดิฉันเปิดบุฟเฟ่ต์เนาะใครอยากจะตอบประเด็นไหนนะคะดิฉันทวนเล็กน้อยเท่าที่จดได้เนาะเรื่องการไม่มีงานทำใช่ไหมคะว่า
พี่ผมว่า
ฝึกฝึกทหารอยู่แค่สองเดือนไม่มีงานทำกางเกงในนะคะ อาร์ ที เอ นะคะ ไอ โอ แล้วก็เรื่อง การซื้อขายสดสี่สิบสามนะคะ เรื่องกรรมาธิการนะคะว่าสมาชิกของกรรมาธิการคนอื่นๆมีไหมที่ไม่ใช่พรรคประชาชนนะคะแล้วก็ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพลทหารชั้นผู้น้อยเรื่องได้ยังไงเรื่องสวัสดิการแล้วก็เข้าใจว่าประเด็นสุดท้ายก็คือจะให้ข้อมูลไปถึงประชาชนในวงกว้างได้ยังไงนะคะก็เรียนเชิญวิทยากรค่ะบุฟเฟ่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอที่นี่หนึ่งคือคือเอ่อพี่ถ้าถ้าพี่เสื้อแดงผมจำชื่อไม่ได้กางเกงในยังผลิตอยู่ครับไม่ได้ไม่ได้เลิกผลิต
เริ่มจาก
<laughs> ก็เขามีโรงงานกองทัพบกมีโรงงานที่จะตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของตัวเองปีนี้ได้งบไปสามร้อยยี่สิบเก้าล้านบาทซื้อผ้าอย่างเดียวเพื่อไปให้โรงงานนี้ตัดเย็บ แล้วก็มีงบอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านไปซื้อสำเร็จเพราะฉะนั้นเขายังมีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นส่วนเรื่องของ ไอ โอ ผมคิดว่า เอ่อ ในฐานะที่ที่ ก็เป็นสมาชิกด้อมผมทั้งนั้นนะครับพวกที่เป็น ไอ โอ เนี่ย <laughs> จริงๆแล้ว เราไม่ได้คือสิ่งที่เราพูดอ่ะพวกเขาก็ได้ประโยชน์นะครับผมเชื่อว่า ไอ โอ ทุกคนที่เป็นทหารไม่ใช่ว่าจะเข้ามาด่าด่าด่าโดยที่ไม่ได้คิดอะไรหรอกอย่างน้อยเขาก็ต้องเห็นสิ่งที่เราสื่อสารสิ่งที่พวกเราพยายาม จะทำให้มันเกิดประโยชน์กับเขาอ่ะให้กับตัวเขาเองอ่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำตามหน้าที่เฉยๆแต่ผมเชื่อว่าเขาจะต้องคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นประโยชน์กับเขา แล้วก็เรื่องเรื่องสอดสี่สิบสามก็ผมว่าง่ายมากเลยครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหาร
มีท่านอื่นไหมคะ
ครับเอ่อขออนุญาต ผมอาจจะ ไล่ไปตามลำดับนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับเมื่อสักครู่คุณพี่เสื้อฟ้านะครับที่บอกว่าไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับผมคิดว่าอันนี้แหละครับมันก็ มันถึงต้องนำมาสู่นโยบายในการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นะครับคือปรับให้ ทหารกองประจำการเนี่ยเป็นทหารมืออาชีพจริงๆนะครับฝึกจริงเพื่อให้มีความพร้อมในการรบจริงๆมีโอกาสที่ได้เรียนหนังสือฝึกอาชีพหาความรู้นะครับในเวลาที่มีแล้วก็เพิ่มสวัสดิการนะครับเพิ่มรายได้กับพวกเขานะครับเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเป็นแนวทางนะครับ เวลาที่เราจะทำนโยบาย ผลักดัน การยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในระยะแรกเนี่ยเราต้องใช้เงินมากขึ้นนะครับ เราต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับ ทหารกองประจำการสร้างอนาคตที่ดีให้กับพวกเขาแล้วก็จะมี น้องๆเยาวชนที่เขาอยากจะเป็นทหารจริงๆแล้วเขาก็จะสมัครเข้ามานะฮะแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยที่ หลายๆท่านที่พยายามจะเปลี่ยนระบบ การเกณฑ์เป็นระบบสมัครใจแล้วไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย คือต้องไปสำรวจครับว่าตกลงแล้วเนี่ย เราต้องการทหารเกณฑ์เท่าไหร่กันแน่ นะครับตอนเราไม่เคยทำสำรวจการสำรวจอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มันไม่เคยมีการทำการศึกษาอย่างเป็นอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันมันมันความภัยคุกคามที่เรากำลังมีอยู่เท่าไหร่สิ่งที่เราได้ยินคำอธิบายนะครับจากผู้แทนจากเหล่าทัพส่วนใหญ่จะมักจะพูดว่าเพราะประเทศไทยมีชายแดนกี่พันกิโลเมตรซึ่งอันนี้มันคงมันคงใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่นะฮะท่าน คำถามที่สองคุณจิรัตน์ช่วยตอบไปแล้วนะฮะ ส่วนคำถามที่สามนะครับ ผมคิดว่านี่ครับเกี่ยวกับการมาจัดกรรมาธิการในครั้งนี้นะครับคือการศึกษาหรือการทำงานเนี่ยนะฮะเราก็เป็นการทำงานนะครับโดยใช้กรรมาธิการวิสามัญนะครับที่ทำการศึกษาว่า ธุรกิจต่างๆนะครับที่กองทัพดูเนี่ยจะโอนเปลี่ยนไปหน่วยงานอื่นได้หรือไม่ซึ่งกรรมาธิการนี้นะครับก็แต่งตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการมาทำงาน ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เราทำเนี่ย ที่บอกสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าเราคิดว่าเรารวบรวมมาได้มากที่สุดตัวผมเองผมเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อภิปรายในสภาสมัยก่อนแล้วเรียกมันว่าเงินนอกนอกนอกงบประมาณเพราะผมรู้ว่ามันไม่อยู่ในเงินนอกงบประมาณเฉยๆแต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนจนมามีกรรมาธิการทำผมถึงรู้ว่าอ๋อมันมีคำว่าเงินนอกงบประมาณประเภทหนึ่งและประเภทสองมันมีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบแบบไหนใช้จ่ายอย่างไรเราถึงจะได้เข้าใจและซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ เราคิดว่าเราเอาสิ่งที่เราศึกษาซึ่งยังไม่จบนะฮะเรียนว่ากรรมาธิการนี้ยังศึกษายังไม่จบเมื่อจบแล้วเนี่ยจะมีการทำรายงานออกมาแล้วรายงานนี้ก็จะต้องส่งเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ถ้าผู้แทนราษฎรนะครับเสียงข้างมากนะครับในสภาเห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้ก็จะถูกส่งไปให้รัฐบาล เพื่อจะได้ ไป พิจารณาว่าจะดำเนินนโยบายอะไรตรงไหนนะครับแต่ด้วยความที่กรรมาธิการนี้ยังไม่จบนะฮะแล้วเราก็ทำการศึกษารวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะให้กับกรรมาธิการการทหารซึ่งเป็นอีกคณะหนึ่งเป็นการกรรมาธิการสามัญซึ่งก็นำมาซึ่งการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะ นำเอาข้อมูลนะครับที่เราได้รับเนี่ยมาสื่อสารนะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นนะฮะก็ต่อเนื่องนะครับคำถามที่ว่าแล้วไอ้ข้อเสนอเหล่านี้มันจะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างไรนะครับผมคิดว่า นี่แหละฮะ เราพยายามจะบอกว่า ถ้า เราจัดสวัสดิการถ้ากองทัพจัดสวัสดิการเพื่อประโยชน์ของกำลังพลนะฮะจริงๆเนี่ย สวัสดิการเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นลงตามภาวะทางเศรษฐกิจ สวัสดิการไม่ควรจะมากจะน้อยตามผลกำไรของธุรกิจแต่สวัสดิการควรจะเกิดจากการสำรวจให้ชัดเจนนะฮะว่า ควรจะมีสวัสดิการที่ดี อย่างไรเท่าไหร่ นะครับแล้วมีการมีคำขอเป็นเอกสารมีคำขอเป็นงบประมาณผ่านผู้แทนราษฎรแล้วก็ได้แน่นอน นะฮะได้แน่นอนไม่ต้องไปลุ้นว่าธุรกิจจะดีหรือไม่นะครับดังนั้นแล้วถ้าแล้วถ้าแล้วถ้ารัฐบาลจะต้องเพิ่มงบประมาณส่วนนี้เพิ่มสวัสดิการส่วนนี้ดังนั้นแหล่งทรัพยากรที่เคยเอามาใช้เป็นต้นทุนในการสร้างสวัสดิการก็ควรที่จะหาวิธีการจัดการใหม่นะครับเพื่อไปสร้างรายได้ทางอื่นโดยแน่นอนโดยต้องโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะฮะกับกำลังพลด้วยแต่ผมคิดว่าอย่างสนามกอล์ฟเนี่ยมันคงจะไม่มีผลกระทบ มากเท่าใดอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าจะมีคนที่ใช้ก็คือแค่ กำลังพลที่อาจจะอยู่ในอยู่ในราชการและบางส่วนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับที่เราใช้ในการ พูดคุยกันวันนี้นะครับบนสไลด์ทั้งหมดเนี่ยก็ก็จะสามารถเดี๋ยวจะมีให้ดาวน์โหลดเนาะจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปดูต่อได้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่า ยังยังเป็นเนื้อหาแค่ส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าเมื่อเราปิดเล่มนะฮะของกรรมาธิการเนี่ยจะมีเนื้อหาที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ผมยกตัวอย่างเช่น ผมดึงเอาตารางการคำนวณข้อมูลนะฮะทาง ทางทางการเงินและก็ทางเศรษฐศาสตร์ของ การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะฮะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตารางนะฮะจากรายงาน ตัวนั้นนะฮะเพราะว่าทางการท่าอากาศยานก็ส่งรายงานมาให้หลายหน้าซึ่งทั้งหมดก็จะต้องไปผนวกกันและไปอยู่ในรายงานฉบับสมบูรณ์ที่จะส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ครับน่าจะ เอกสารสภาเปิดเผยได้ไหม ก็ ก็มัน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  อ๋อครับ
ฮัลโหล
ได้ครับ
คืออย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ในสภานะครับ ไม่ว่าในกรรมาธิการหรือว่าในนามบุคคลก็ ไม่มีสิทธิ์คุ้มกันเหมือนกันนะครับพูดในเวทีนี้ดังนั้นพวกเราทุกคนพร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเองครับไม่ต้องห่วงครับ เป็นบุคคลหรืออะไรก็ได้ครับคือพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราและเราพร้อม ที่จะรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองครับขอบคุณครับ
มีท่านอื่นแตกประเด็นอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขานิดหนึ่งนะคะฟังเขานิด
มี ขอขอความร่วมมือนะคะ เนื่องจาก อันนี้ในฐานะผู้ดำเนินรายการเนาะในฐานะเจ้าของบ้านด้วยเนาะดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นการสัมมนาทางวิชาการเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันบนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะ
ขอ
ทั้งผู้ที่เห็นด้วยและเห็นต่างเนาะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้บนฐานของข้อเท็จจริงและความมีอารยะนะคะอยากให้เป็นเช่นนั้นนะคะไม่ทราบท่านวิทยากรท่านอื่นมีเติมประเด็นอะไรไหมคะ
เอ่ออยากจะเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ เอ่อสิ่งที่เราพูดในวันนี้ ตัวเลขทั้งหมดมีเอกสารอ้างอิง ไม่ว่าเราจะพูดในนามส่วนบุคคลหรือในนามกรรมาธิการก็แล้วแต่เรารับผิดชอบสิ่งที่เราพูด นะคะเอกสารที่เสนอในกรรมาธิการวิสามัญที่ศึกษาธุรกิจกองทัพนั้นเป็นเอกสารที่เปิดเผยได้ ถือว่าหน่วยงานทั้งหลายแหล่ให้เอกสารกับกรรมาธิการแล้วนะคะ เอกสารที่ในในที่ประชุมกรรมาธิการเป็นที่เปิดเผยได้ยกเว้นแต่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดซึ่งจริงเขาไม่เปิดเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดตัวเลขเท่านั้นเองมันก็จะเป็นเอกสารที่แบบว่างๆไม่มีอะไร นะคะคราวนี้ถ้าคุณจะฟ้องเนี่ยนะคะดิฉันอยากฝากว่าขอให้ฟ้องว่าตัวเลขตัวไหนข้อมูลตัวไหนที่ไม่เป็นความจริง อย่าฟ้องด้วยข้อหาว่าทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะมันก็ยิ่งทำให้กองทัพเสื่อมเสียชื่อเสียงหนักเข้าไปอีก นะคะประเด็นที่ว่าเราใช้งบประมาณในการจัดงานนี้เนี่ยเพื่อที่จะโปรโมทพรรคประชาชนหรือไม่นะคะก็แล้วแต่คุณจะคิด หลายท่านอยู่ในพรรคประชาชนพวกเราหลายคนไม่ได้อยู่ในพรรคประชาชนเราทำงานในฐานะวิชาการผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเชิญเข้าไป นะคะค่าตอบแทนที่ได้ เบี้ยประชุม หนึ่งพันห้าร้อย บาทประชุมสามชั่วโมงกลับไปบ้านทำงานอีกไม่รู้กี่ชั่วโมง นะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่า นะคะแทนที่จะมองว่าทำงานเพื่อที่โปรโมทพรรคเนี่ยนะคะ นักการเมืองนะคะเวลาที่เขาทำเขาทำงานเนี่ยโอเคเขามีป้ายพรรคติดอยู่เสมอเขาทำดีพรรคเขาก็ได้ตัวเขาก็ได้เขาทำเลวพรรคก็เสียไปด้วยเหมือนกัน นะคะ สิ่งที่เราทำสิ่งที่คุณต้องถามก็คือสิ่งที่เราทำวันนี้ข้อมูลที่เราทำวันนี้ประชาชนได้ประโยชน์หรือไม่ งบประมาณที่ใช้ไม่กี่หมื่นบาทในการประชุมวันนี้เมื่อเทียบกับงบประมาณที่ ไปเดินเที่ยวในต่างประเทศไปดูงานอันไหนที่มันคุ้มค่ากว่ากันนะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เข้าใจว่าดิฉันแอบดูเวลาเนาะไม่ไม่แน่ใจว่าขอปรึกษาได้ไหมคะมีมีคำถามมีความเห็นเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วทีมงานตาเขียวใส่ดิฉันแล้วนะคะเพราะแล้วก็มีจับเวลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเอ่ออยากรบกวนปรึกษาวิทยากรทุกท่านว่านอกจากคำถามแล้วเนี่ยมีประเด็นอะไรที่แต่ละท่านรับฟังการนำเสนอของกันและกันแล้วมีประเด็นสุดท้ายอยากจะบอกเล่าให้กับผู้ฟังในวันนี้ไหมคะก่อนที่จะจบการสัมมนาในวันนี้ค่ะ
พูดทุกคนมันจะยาวมากนะครับ
และแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
ผมผมงั้นผมก็แค่ผมผมขออนุญาตคนเดียวก็คนแรกก็ขอสั้นสั้นๆแล้วกันครับสั้นๆว่าผมคิดว่า สิ่งที่สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนบนอคติเนาะข้อเสนอเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนอคติหรือความไม่หวังดีใดๆนะครับผมคิดว่าเราทุกคนก็มีความปรารถนาดีนะครับทั้งทั้งต่อพี่น้องประชาชนนะครับทั้งต่อกองทัพนะฮะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะทหารก็ก็คือประชาชนนี่แหละครับครับขอบคุณครับ
ครับผมก็สั้นๆนะครับคือในส่วนข้อเสนอที่เราเสนอไปนะครับเราเคยคุยกับทางกองทัพด้วยนะครับแล้วก็กองทัพเขาก็ใช้คำนี้ครับเขาก็บอกว่าในส่วนของการที่จะคืนที่ดินนะครับในส่วนของการที่จะเปลี่ยนจากสนามกอล์ฟไปทำอย่างอื่นอะไรก็ตามแต่นะครับถ้าครม.มีมติกองทัพก็พร้อมที่จะทำได้เลยเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในความเอ่อเป็นหนึ่งในมติของครม.ถ้าครม.มีความจริงใจที่จะทำก็สามารถที่จะทำได้เลยครับสำหรับหลายๆกิจการครับ
โอเค หากไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะก็ดิฉันในนามของผู้ดำเนินรายการนะคะขอขอบคุณวิทยากรทุกๆท่านนะคะที่ทำการบ้านมาอย่างหนักเนาะมีข้อมูลมีตัวเลขมาให้เราดูนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้สำหรับคำถามของท่านสุดท้ายว่าแล้วแล้ววันนี้บทสนทนาในวันนี้เนี่ยจะให้คนอื่นได้รับทราบได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นสไลด์ คิว อาร์ Code ให้สำหรับแต่ละท่านสามารถไปดาวน์โหลดสไลด์ที่นำเสนอในวันนี้ได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะที่ช่วยจัดงานวันนี้เป็นอย่างดีที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะคะขอขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกๆท่านนะคะดิฉันคิดว่าขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
ขอขอบคุณคณะรัฐศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ด้วยค่ะที่เอื้อเฟื้อการจัดสถานที่ขอบคุณอาจารย์ชยานิตด้วยที่อยู่กับเราตลอด
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะเป็นบทสนทนาที่สำคัญของสังคมต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกท่านและขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ